สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษานะคะคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ค่ะจับมือกับ PMG มอบรางวัลเยาวชนคนรุ่นใหม่ตระหนักรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพภายใต้โครงการผู้นำความคิดเพื่อความตระหนักรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าก๊าซชีวภาพค่ะ สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ร่วมกับบริษัท PMG Corporation จำกัดจัดพิธีมอบรางวัลแก่นักศึกษาที่ชนะการประกวดบทความพร้อมภาพถ่ายและการประกวดผลิตคลิปสั้นในหัวข้อโรงงานไฟฟ้าก๊าซชีวภาพกับการพัฒนาชุมชนยั่งยืนภายใต้โครงการผู้นำความคิดเพื่อความตระหนักรู้ด้านพลังงานไฟฟ้าก๊าซชีวภาพ ซึ่งโครงการดังกล่าวค่ะจะสร้างความตระหนักถึงประโยชน์ของการพัฒนาพลังงานไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพผ่านกิจกรรมอบรมและการศึกษาดูงานการสร้างคอนเทนต์เพื่อเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์ ซึ่งจะเป็นการกระจายความรู้สู่สังคมในวงกว้างให้เข้าใจถึงประโยชน์ของพลังงานก๊าซชีวภาพที่สามารถแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม พร้อมทั้งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่ก่อภาวะโลกร้อนและตอบโจทย์กระแสสังคมโลกที่กำลังมุ่งเน้นการเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ โดยผลงานที่ผ่านการคัดเลือกนะคะได้รับการเผยแพร่ผ่านแพลตฟอร์มของโครงการทางเว็บไซต์ Facebook YouTube และ Twitter ภายใต้ชื่อ Biogas Thailand เกิดการรับรู้เพื่อนำไปสู่การสื่อสารต่อสังคมในวงกว้างรวมไปถึงส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ พลังงานที่ช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงการสื่อสารเพื่อกระตุ้นให้เกิดการมีส่วนร่วมอย่างจริงจังในการใช้พลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ภายใต้แคมเปญ Clean Energy for Life หรือใช้พลังงานสะอาดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน สำหรับทางด้านดร.บรรทูล เศรษฐศิโรจน์กรรมการกำกับกิจการพลังงานได้กล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเป็นหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานแคมเปญ Clean Energy for Life ขึ้นมานะคะเพื่อให้คนไทยได้รู้และเข้าใจว่าเรามีพลังงานหมุนเวียนไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานชีวภาพและพลังงานขยะ ซึ่งเป็นพลังงานสะอาดค่ะที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าในชีวิตประจำวันควบคู่ไปกับการใช้พลังงานอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นแนวทางสำคัญในการช่วยบรรเทาวิกฤตโลกร้อนที่นำไปสู่ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และในโอกาสนี้ค่ะ ดร.บรรทูลได้ฝากถึงเด็กนักเรียนนักศึกษาและเยาวชนคนรุ่นใหม่ในเรื่องของการใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานสะอาดมีส่วนสำคัญมากอยากให้คนกลุ่มนี้ได้ตระหนักเรียนรู้และเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องพลังงานสะอาดเพราะในอนาคตคนกลุ่มรุ่นใหม่เหล่านี้จะเป็นผู้ขับเคลื่อนพัฒนาพลังงานสะอาดและพลังงานหมุนเวียนเพื่อดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมต่อไปในอนาคตค่ะ สำหรับกิจกรรมการประกวดบทความพร้อมภาพถ่ายและกิจกรรมประกวดผลิตคลิปสั้นในหัวข้อโรงงานไฟฟ้าก๊าซชีวภาพกับการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนมีผู้สนใจเข้าร่วมการประกวดรวมทั้ง2กิจกรรมมากกว่า 380 รายค่ะและเป็นการสร้างคอนเทนต์นะคะเพื่อเผยแพร่ผ่านแพลตฟอร์มของโครงการภายใต้ชื่อ Biogas Thailand ค่ะ